สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวภูไทพาเลาะนะครับ วันนี้ ก็เป็นอีกวันนะครับ ที่ผมจะได้พามาที่ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ที่ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะนี่ครับผม วันนี้เป็น วันพุธที่ 18 กันยายน 2567 นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะฮะ ก็ ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะดู บรรยากาศ รถเยอะพอสมควรอยู่ เมื่อเช้านะฮะเมื่อตอนเช้าฝนตกนะครับผม ฝนตกเลยพายุเข้านะฮะ แต่ ช่วงบ่ายนี้ก็ฝนหยุดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพา เข้าไปชมทางด้านในของธรรมอุทยานนะฮะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินไปนะฮะผม อยู่บนถนนหมายเลข 12 นะฮะ อยู่ฝั่งทางด้าน ตรงข้ามกับ รูปปั้นหลวงปู่นะตรงนี้นะครับ รถก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราจะ เดินเข้าไปด้านในนะฮะหรือว่าใครต้องการที่จะ ไปจอดรถทางลานจอดรถของ ธรรมอุทยานก็ไปตรงโน้นนะครับที่มีป้ายบอกจอดรถฟรีอยู่ทางโน้นนะฮะ ไปจอดได้ห้ามจอดบริเวณริมถนน หน้าธรรมอุทยานนะฮะโดนปรับแน่นอน นะครับผม ถ้าจะจอดก็โน่นแหละครับ ไปจอด ริมถนนด้านซ้ายมือของถนนได้นะฮะ แต่ต้องเลยธรรมอุทยานไปก่อนนะฮะ เลยเขตธรรมอุทยานไปก่อนนะฮะ อันนี้ก็ ร้านค้าที่อยู่ ริมถนนนะฮะอยู่บริเวณ ทางด้านหน้าของธรรมอุทยานนะครับผม ก็ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมทางด้านในกันครับผม ครับตอนนี้เราก็เดินมาถึง ประตูทางเข้าของธรรมอุทยานกันแล้วนะครับนี่คือซุ้มประตู ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะฮะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเราจะเดินเข้าไปด้านใน นี่ฮะ ซุ้มประตูก็สวยงามนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ดูครับบรรยากาศทางด้านใน เนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมง กว่าๆนะฮะบ่ายโมงเกือบจะครึ่งแล้วนะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ ซุ้มประตูทางเข้านะฮะ ทางด้านในตรง ลานพญานาคกับ ศาลาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ญาติโยมสาธุชนก็ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แต่จะให้เยอะเท่ากับวันหยุด ก็ ไม่ขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าวันนี้เป็น วันทำการปกตินะครับ ญาติโยมก็ ยังถือว่าเยอะอยู่นะฮะช่วงบ่ายนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชม บรรยากาศ ความ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะเดี๋ยวครับ นี่ฮะบรรยากาศโดยรอบถือว่าเป็นการมาอัปเดตธรรมอุทยาน ในรอบเกือบ1 สัปดาห์นะครับผม จุดนี้นะครับ จุดนี้คือ หอระฆังนะครับหอระฆัง หอระฆังประจำธรรมอุทยานนะครับผม แล้วก็ ตรงนั้นเห็นไหมฮะ ตรงที่กำลังก่อสร้างตรงนั้นคือ เป็นสถานที่ก่อสร้าง รูปเหมือนยืนองค์ใหญ่ของหลวงปู่นะฮะ ก็มีความคืบหน้าไปมากพอสมควรแล้วนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือ รูปเหมือน หลวงปู่ นะครับเป็นรูปเหมือนยืนองค์ใหญ่ กำลังปั้นอยู่ครับเดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม นี้คือจุด ที่จะเป็นฐานนะฮะที่กำลังก่อสร้างอยู่ ฐานรูปปั้นยืนองค์ใหญ่นะครับผม ตรงนี้นะฮะ ก็ มีความ คืบหน้าเยอะแล้วนะฮะ สีขาวๆนั่นคือหอระฆังนะฮะ แล้วก็ทางด้านโน้นนะฮะ เรามองออกไปทางโน้นก็จะเป็นประตู เข้าธรรมอุทยานทางด้านข้างนะฮะก็จะเห็น รูปปั้น รูปปู่ศิลาสิริจันโทที่นั่งอยู่ฝั่งทางโน้นนะอยู่ฝั่งทางตรงโน้นนะครับผม ครับผมวันนี้เป็นวันที่ 18 กันยายน 2567 นะครับ เมื่อตอนเช้านะครับฝนตกนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับ วันที่ 18 ทางเจ้าหน้าที่ ของมูลนิธิธรรมอุทยานก็ได้ เดินทางไป บริจาคสิ่งของให้ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดหนองคายนะครับ และวันนี้หลวงปู่ก็เมื่อตอนเช้าก็ท่านก็ยังอยู่นะฮะ ตอนบ่ายนี้ท่านก็น่าจะเข้าพักผ่อนหรือว่ามีกิจนิมนต์ที่ใดอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม เราจะพาไปชม บริเวณ พระองค์พญานาคและก็ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ก็จะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วบ่ายโมงครึ่งแล้วล่ะครับตอนนี้ ดูครับ ก็ยังมี ญาติโยมสาธุชนเดินทางมา กราบไหว้ขอพรกันเรื่อยๆอยู่นะครับนี่ครับผม
เดี๋ยวมือแรงก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน
นี่ครับตอนนี้ผมก็ได้มายืนอยู่ทางด้าน ในของธรรมอุทยานอยู่บริเวณ ลานด้านหน้าของ องค์พญานาคและท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่เห็นอยู่นั่นคือซุ้มประตูทางเข้า ธรรมอุทยานนะครับ ตอนนี้ก็ มี คณะ ญาติโยมผมก็ไม่รู้มาจากที่ใดนะฮะ จำนวนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะยืนอยู่เตรียมจะเข้ามาที่ธรรมอุทยาน นะครับผมดูทางโน้นครับ ยืนรอเต็มอยู่แล้วก็ มองไปข้างนอกก็จะมี รถทัวร์จอดอยู่2-3 คันนะครับผม ทางด้านโน้นนะครับ นี่คือ บรรยากาศ ทางด้านในของ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับผม อยู่ตรงบริเวณลาน พญานาคกับ ศาลาท้าวเวสสุวรรณตรงนี้นะครับ ครับนี่คือบรรยากาศ ทางด้านในบริเวณ ลานพญานาคกับ ท้าวเวสสุวรรณก็เยอะอยู่นะครับ ญาติโยมสาธุชนก็ค่อนข้างเยอะอยู่ ที่มากราบไหว้ขอพรตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง แล้วนะฮะ ก็ยังเยอะอยู่วันนี้แดดไม่ร้อนด้วยครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนตกแต่ตอนนี้ก็หยุดไปแล้วนะฮะ ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะแต่ฝนไม่ได้ตกนะฮะตอนนี้คือหยุดแล้ว นี่ฮะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 18 กันยายน 2567 นะครับ อยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ก็จะพามา ชมบรรยากาศ บริเวณธรรมอุทยาน เป็นการอัปเดตนะเป็นการอัปเดตธรรมอุทยาน ในรอบ1 สัปดาห์ นะครับ ผมก็ จะพามา อัปเดต ธรรมอุทยานกับวัดพระธาตุหมื่นหินเป็นระยะระยะนะครับท่านใดต้องการทราบหรือว่าไม่มีโอกาสได้มา บ่อยๆแต่อยากทราบว่า ช่วงนี้ ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาและวัดพระธาตุหมื่นหินมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างมีอะไร เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างหรือว่ามีกฎเกณฑ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง บ่าวภูไทพาเลาะนะครับ ผมจะคอยนำเสนอให้ท่านทราบเป็นระยะระยะต่อไปนะครับผม ครับนี่คือบริเวณทาง ด้านใน ตรงจุดที่ หลวงปู่ออกมา ต้อนรับศรัทธาญาติโยมนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะวันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายละ เกือบจะบ่าย 2 โมงแล้วนะครับ เนี่ยก็มี ญาติโยมสาธุชนมากราบไหว้รูปเหมือนองค์หลวงปู่ ขอพรกันอยู่นะครับ ตรงจุดโน้นนะฮะ เป็นจุดที่หลวงปู่ ออกมานั่งต้อนรับศรัทธาญาติโยมนะครับผม แต่ตอนนี้หลวงปู่ก็ น่าจะพักผ่อนแล้วละหรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ที่ธรรมอุทยานแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่า ไม่เห็น รถขององค์หลวงปู่นะครับผม หรือว่า แต่ก็ไม่แน่ใจครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ หลวงปู่ก็ยังอยู่ที่ธรรมอุทยาน ตามกำหนดการก็ไม่เห็นว่าหลวงปู่มีกิจนิมนต์ ที่ไหนนะครับ วันนี้วันที่ 18 จะมีกิจนิมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหินในวันที่ 22 กันยายน 2567 นะครับ วันที่ 22 หลวงปู่น่าจะไปที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้เดินออกมาที่ทางด้านหลังของ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ มาทางด้านหลังซึ่งเป็น ลานจอดรถนะฮะลานจอดรถของธรรมอุทยานนี่ฮะ จะพามาดูมาชมบรรยากาศ ที่ลานจอดรถกว้างนะฮะจอดรถได้100-200 คันสบายๆเลยครับนี่ แต่วันนี้ ก็ รถก็ไม่ค่อยเยอะนะพอบ่ายแล้วนะฮะ หลวงปู่ก็เข้าพักผ่อนแล้วนะครับผม นี่ครับผม นี่คือ ลานจอดรถทางด้านหลังของธรรมอุทยานนะฮะ นี่ครับผม จอดได้เยอะนะลง นี่ครับ <coughs> แล้วก็ ทางด้านหลังนี้ก็ มีการ ถมที่ นี่ทางด้านหลังของโครงหลังคานี้ไปนะ จะมี ถมที่ทำเป็นลานจอดรถอีกนะฮะตรงนี้ครับ นี่ครับผม ทางโน้นนะครับที่เห็นเป็นถมดินอยู่โน้น แต่ยังไม่ได้เทพื้น ปูนนะฮะและที่กำลังเห็น กำลังทำก่อสร้างอยู่ตรงนี้นะฮะคือ จุดทำ ห้องน้ำนะฮะห้องน้ำ ตัวนี้ก็เป็น แท้งน้ำประปา ประจำธรรมอุทยานนะ ใช้ พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะที่เป็นหลังคานี่คือแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะ นี่ เป็น ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการปั่นปั๊มน้ำ ขึ้นมาเพื่อที่จะขึ้นไปเก็บ ตรงโน้นนะฮะ แล้วก็มีสระตรงนี้นะฮะ สระน้ำก็มีบันไดลงนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินไป ชม ทางด้านข้างของธรรมอุทยานทางฝั่งนี้นะครับ เดินอ้อมมา ทางลานจอดรถแล้วก็ โอ้หลวงปู่อยู่นะครับแต่ว่าหลวงปู่เข้าพักผ่อนแล้วนะเห็นไหมฮะรถหลวงปู่ยังจอดอยู่ หลวงปู่ไม่ได้ไปกิจนิมนต์ที่ไหนนะครับวันนี้ แต่ตอนนี้เป็นเวลา ช่วงบ่ายแล้วนะฮะหลวงปู่ก็เข้าพักผ่อนแล้วนะครับ นี่ครับ รถหลวงปู่จอดอยู่ ตรงนี้นะครับนี่ ก็เมื่อเช้านี้หลวงปู่ก็ ออกมาต้อนรับศรัทธาญาติโยมอยู่ นี่ฮะ ตัวหลวงปู่ไม่ได้ไปไหนนะฮะหลวงปู่จอดอยู่ตรงนี้อยู่ แต่ว่าหลวงปู่ ท่านเข้าพักผ่อนแล้วนะครับตอนนี้ นี่ฮะคือบรรยากาศทางด้านหลังด้านข้าง ก็ญาติโยมเยอะอยู่นะครับผม พาชมบรรยากาศตรงจุดที่หลวงปู่ออกมา ต้อนรับศรัทธาญาติโยมนะครับ นี่ครับผม หลวงปู่จะนั่งตรงจุดนี้นะฮะ นี่ครับ ตรงที่หลวงปู่นั่งคือตรงนี้นะฮะ แต่ตอนนี้หลวงปู่ได้เข้าพักผ่อนแล้วนะครับ นี่ฮะ ก็ มากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รูปเหมือนหลวงปู่ได้นะครับตรงจุดนี้ หลวงปู่จะพักอยู่ทางด้านในกุฏิตรงนั้นนะครับ ตอนนี้หลวงปู่เข้าพักผ่อนแล้วนะครับผม ครับผม วันนี้ผมบ่าวภูไทพาเลาะก็ได้พามาอัปเดต ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ในรอบ1สัปดาห์เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ สำหรับวันนี้ก็จะขอจบการพาชมบรรยากาศรอบๆธรรมอุทยานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวภูไทพาเลาะ ในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าติชมอยากให้บ่าวภูไทพาเลาะไปชมตรงจุดไหน ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับผม